ยกสมาคม และนายวรทัศน์ เครือวรานนท์ เลขานุการนายกสมาคม
มูลนิธิไทยทรงดำ ประเทศไทย ท่านที่ 1 นายไสว เพชรอรุณ
เราขึ้นมาตึกนี้ ทำสิ่งผิด สวยมาก
มูลนิธิไทยทรงดำ ประเทศไทย นายไสว เพชรอรุณ ประธานมูลนิธิไทยทรงดำ ประเทศไทย ท่านที่ 2 นายสามารถ พรหมจันทร์ เหรัญญิกมูลนิธิไทยทรงดำ ประเทศไทย
ၼႃႈၽႃလမ် ၼႃႈၽႃလမ်။ ၵူၼ်းတႆး ၵူၼ်းတႆး ၶိုၼ်ႈဝၢင်းဢႅင်ႇမၼ်းႁွင်ႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႃႈ။ ၸဝ်ႈၼၢင်း ၸဝ်ႈၼၢင်းမုၼ်ယွတ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း။
ชมรมชาวไทยใหญ่ นายโย่ง ม่านเฮื่อง ที่ปรึกษาชมรมชาวไทยใหญ่
လူမ်းႁႅင်း လူမ်းႁႅင်း ၾူၼ်ၵေႃႈတူၵ်းဢႃႈ။
มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ร้อยตำรวจตรีหญิง ณัฐพร เทศบรรทัด ที่ปรึกษามูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ